สิ่งอำนวยความสะดวกจะมีเครื่องปรับอากาศสระว่ายน้ำที่จอดรถ Wi-Fi แล้วก็รถส่งฟรีสนามบินค่ะ เอ่อราคาห้องข้างบนจะเป็น upstairs นะคะแปดร้อยบาทค่ะ ข้างล่างก็จะสามารถลงเล่นน้ำได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะติดกับระเบียงก็คือ หนึ่งพัน บาทค่ะ แต่ถ้าจองจากในแอปก็จะถูกลงกว่านี้ค่ะ สมาชิกที่ฝึกงานก็
ยกตัวอย่างประโยคด้วยก็ได้ค่ะ
ตัวอย่างประโยคก็จะมีพวกหนีห่าวเลือฉุยเอ่อแล้วก็ เอ่อ我能帮你吗ช่วยเอ่อมีอะไรให้ช่วยไหม等一下แปลว่ารอสักครู่ค่ะ ปัญหาที่เจอก็คือการสื่อสารที่แบบว่าไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าเขาจะพูดเร็วเกินค่ะแล้วแบบสำเนียงของเรามันจะไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษบางที่ก็มาไม่เหมือนกันค่ะแล้วเขาจะพูดไวมากแล้วก็กฎของโรงแรมจะมีเรื่องว่ายน้ำต้องใส่เป็นชุดว่ายน้ำเท่านั้นลูกค้าบางคนก็จะไม่พอใจค่ะเพราะว่าบางทีเขาก็แบบไม่อยากใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นกฎ
แล้วก็มีเรื่องที่แบบว่าลืมคืนเงินมัดจำลูกค้าค่ะ ก็แบบว่าเขาถึงสนามบินแล้ว แล้วเขาก็โทรมากลับมาที่โรงแรม แล้วก็บอกว่าแต่ว่าพี่เขาใจดีเขาก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้อะไรเขาก็ให้โอนคืนค่ะ แล้วก็จบแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือลูกค้าคนจีนค่ะ เป็นผู้หญิงน่าจะอายุประมาณยี่สิบกว่าๆมาเที่ยวไทยคนเดียวค่ะ แล้วก็มาพัก แล้วประมาณว่าจะไปไปทำธุระแล้วแต่ว่าฝากกระเป๋าไว้ที่โฮสเทลใช่ไหมคะ แล้วก็พอเขาไปแล้วก็แบบว่าเขาบอกว่าเขาจะกลับมาเอากระเป๋าอีกสองชั่วโมง ก็ซึ่งโรงโรงแรมเรามีส่งฟรีรอบเดียวค่ะสนแบบว่าส่งฟรีสนามบินอะไรอย่างนี้ แล้วพอเขากลับมาก็คือเราบอกไปแล้วว่าส่งฟรีแค่รอบเดียวแต่เหมือนเขาจะไม่เข้าใจก็เลยเหมือนจะให้ไปส่งอีกรอบ ซึ่งหนูก็เลยบอกว่ามีเรียกรถให้ได้แต่ว่าจะเสียประมาณหนึ่งร้อยบาทเขาก็โอเคค่ะ
อืม
ประสบการณ์ที่ได้รับนะคะก็มีหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าการติชมหรือว่าเขาจะแบบแบบว่าถ้าสมมุติว่าเราโดนดุหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็จะแบบว่าเป็นประสบการณ์ชชีวิตใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่าเหมือนเราได้ปรับใช้แล้วก็ปฏิบัติตัวให้ดีขึ้นค่ะแล้วก็จะมีการปูปูเตียงมีการเช็กอินเช็กเอาต์การรับลูกค้าหรือการล้างห้องน้ำแล้วก็จะมีอะไรหลายๆอย่างในโรงแรมเลยค่ะจบแล้วค่ะ